พาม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  ไปได้แล้วมั้งเจ็บกกลิ้งไปหมดแล้ว
เอาละครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมและตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Real yulgang กันอีกเช่นเคยนะครับ คลิปวิดีโอนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ จะมาอธิบายกิจกรรมใน patch ของวันที่ แปด ที่เพิ่งอัพเข้ามาใหม่ให้นะครับ ซึ่งจะมาอธิบายให้คร่าวๆนะครับ ให้เข้าใจกันง่ายๆนะ มาถึงกิจกรรมแรกเลยครับ เป็นกิจกรรม อัพเลเวลเป็นอันนี้เป็นกิจกรรมเดิมอยู่แล้วนะครับ อ่าเดี๋ยวยังไงผมก็เดี๋ยวยังไงผมจะอธิบายแค่กิจกรรมที่ add เข้ามาใหม่แล้วกันนะครับ กิจกรรมที่ add เข้ามาก็ มาใหม่ก็จะเป็นกิจกรรมรวบรวม ไอเทมนะครับ เป็นการรวบรวมกุหลาบแดงกับช่อดอกกุหลาบนะครับ เอาไว้แลกใน ร้านค้ากิจกรรมนะครับ เดี๋ยวผมจะไปอธิบายร้านค้ากิจกรรม ให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่งการที่เราจะ drop พวกต้นไม้พวกอะไรตรงนี้ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ฟังตรงนี้เลยนะครับ ก็อย่างแรกที่จะแนะนำนะครับ ก็เป็นการหา กลีบดอกกุหลาบ แล้วก็เป็นก้านดอกกุหลาบนะครับ ซึ่งสอง สองอันเนี้ย มันตี monster ทั่วไปมันก็หาได้แล้วครับ แต่ส่วนบางคนที่ยังไม่รู้นะครับว่าริบบิ้นกับซองจดหมายเนี่ย มันต้องไปตีมอนตัวไหนถึงจะได้มา เท่าที่ผมไปอ่านใน เว็บ เว็บของ พับ จี Mobile เอ้ย เว็บ <laughs> พับ จี มาได้ไงวะ เว็บของโยกังโมบายนะครับ ซึ่งเราต้องมาตี monster ตัวนี้ครับ เป็น monster กุหลาบโลหิตนะครับ ซึ่งวิธีการหา monster เนี่ย ซึ่งหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้นะครับ อันนี้บอกไว้เผื่อใครที่ยังไม่รู้นะครับ ทุกๆเมือง ทุกๆเมืองตามเลเวลนะครับ จะมี มอน กุหลาบโลหิตเกิดทุกเมืองนะครับ จะมีนี่ ส่วนเวลร้อย ร้อยยี่สิบถึงร้อยสามสิบก็จะมีเกิดตามเมืองนั้นเลยนะ ซึ่งถ้าเราจะค้นหาใน สมุดสะสมเนี่ย มันหาไม่เจอแน่นอนนะครับ ก็เราต้องมากดในแผนที่มุม ด้านบนขวานะครับ แล้วเราก็วาร์ปเข้าไปตีได้เลยนะครับ หลังจากที่เรามาตี monster กุหลาบแล้วเนี่ย มันจะได้เป็น item quest แบบนี้มานะครับ สองอัน ใน การทำภารกิจในนี้ครับ มันจะมี monster ทั้งหมด ห้าสิบ ตัวนะ ในตัวในตรงนี้นะ monster เลือดหนึ่งเท่ากันนะครับ แนะนำว่ามันตีได้วันละสิบครั้งนะ แนะนำให้ตีทุกวันนะ หรือไม่ก็ ถ้าใคร bot ได้เนี่ย ให้มา bot ตรงนี้มันจะโอเคกว่านะครับ และจะเก็บได้ไวกว่า และใน quest เนี่ยมันจะ ถ้าสำเร็จภารกิจมันจะได้ทั้งริบบิ้นแล้วก็จดหมายมาพร้อมกันเลยนะครับ อย่างละสองอัน ตอนหนึ่ง quest นะ วันหนึ่งลงได้สิบรอบนะครับ ไม่ใช่ว่าลงได้ตลอดนะ โอเคละไอกิจกรรมพวกนี้เดี๋ยวผมจะข้ามไปเลยแล้วกันนะครับ กิจกรรมต่อเนื่อง ต่อมาเป็นกิจกรรมท้าประลองหนึ่งหนึ่งนะครับ ซึ่ง ผมแนะนำให้ลงทุกวันนะ ถึง ถึงเราจะลงทุกวันเนี่ย เราก็สะสมไม่ครบหนึ่งร้อยครั้งแน่นอนครับ มันต้องลงเกิน ส่วนถ้าใครจะเอารูบี้ห้าร้อยเนี่ย รูบี้ห้าร้อยตัวเนี้ย ก็เหมือนกับเราไม่ได้อะไรเลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องลงถึงก็ได้นะ เพราะถ้าเรา ไม่ลงซ้ำไปเนี่ย วันละห้าหกเจ็ดครั้งเนี่ย ยังไงก็มันก็ไม่ถึงร้อยครั้งอยู่ดีครับ แต่ถ้าเราลงเนี่ย ยังไงเราก็เสียรูบี้ไปก็พอๆกับห้าร้อยตัวนี้แหละครับ ประมาณสี่ร้อยแปดสิบนะ เท่าที่ผมคำนวณไว้ ต่อมาเป็นกิจกรรมเสริมพลังนะครับ ก็คือตีบวกนะครับ ตีบวกให้ครบหนึ่งร้อยห้าสิบครั้งนะ ก็จะได้ของรางวัลตามนี้เลยนะครับ แล้วก็ต่อมาเป็นภารกิจรายสัปดาห์ ไอ้รายภารกิจพวกนี้ก็คงจะไม่ต้องอธิบายอะไรมากมายนะครับ ก็ทำภารกิจรายสัปดาห์ทั่วไปนั่นแหละ โอเค ต่อมาเป็นภารกิจ ผจญภัยนะครับ ส่งสัตว์เลี้ยงไปผจญภัย สามชั่วโมงกับสิบสองชั่วโมงนะครับ ส่วนผมก็ลงไว้ทุกช่องเลย อย่างละตัว ได้เหมือนกันนะครับ ลงไว้อย่างละตัวก็พอแล้ว หลังจากที่อธิบายกิจกรรมเสร็จหมดแล้วเนี่ย ผมจะมาอธิบาย ใน ช่องตลาดกิจกรรมก่อนนะครับ ซึ่งมาที่ร้านค้าแลกเปลี่ยนมาที่ร้านค้ากิจกรรม ซึ่งของที่เราแลกช่อกุหลาบมาได้เนี่ย ก็จะมีของรางวัลตามนี้เลยนะครับ เอาละครับ และอีกหนึ่งกิจกรรมต่อมาที่ผมตั้งตา รอมันนานมากแล้ว ก็คือ กิจกรรมสงครามฝ่ายนะครับ ซึ่งแพทนี้เขาได้อัพเข้ามาแล้วนะ ไอ้สงครามสำนักเนี่ย ผม ไม่มีโอกาสได้ลงจริงครับ พลังยังน้อยอยู่นะ ผมก็ทยอยปั้นไปเรื่อยๆนะ เดี๋ยวในอนาคตได้ลงแน่นอน เดี๋ยวผมจะมาอธิบายสงครามฝ่ายต่อ เลยนะครับ เขาจะมีแผนที่ใน สงครามฝ่ายเนี่ย หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะ ซึ่งวิธีการแข่งขันเขาก็บันทึกไว้ตรงทางเข้าเนี่ยครับ ตรงข้อมูลแผนที่อะไรพวกนี้ ก็มีเงื่อนไขก็ตามนี้เลยนะครับ ประมาณนี้ เงื่อนไขก็ให้ทำลายรูปปั้นของอีกฝ่ายถึงจะชนะนะครับ เวลาแข่งขันก็เหมือนสงครามสำนักเลยครับ สามทุ่มเท่ากันนะ แต่ สงครามฝ่ายเนี่ยจะลงได้แค่วันเสาร์อาทิตย์นะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูข้อควรระวัง เวลาอยู่ในสงครามดีกว่านะครับ เขาบอกว่า สามารถให้เราลงได้ก่อน สามสิบ นาทีก็คือลงไปก่อนนะครับ แต่เราจะออกไปข้างนอกไม่ได้นะ เราต้องรอประตูเปิดก่อน เมื่อเข้าไปแล้วเนี่ยจะย้ายเข้าไปในปราสาทของตนเองนะครับ ฝั่งตนเองก็คือถ้าเราอยู่ธรรมะเราก็จะไปฝั่งธรรมะนะ เมื่อใช้คัมภีร์เคลื่อนย้ายก็จะกลับมาอยู่ในฐานได้ คัมภีร์เคลื่อนย้ายก็คงจะเปิดช่อง เปิดช่องใช้ทุยเปิดช่องใช้ คัมภีร์ปกตินั่นแหละครับ แต่แผนที่เล็กขนาดนี้ผมก็ผมว่าไม่ควรจะกดและเดินเอาง่ายกว่านะ ไม่ยุ่งยากซับซ้อนด้วย ต่อมาเป็นความเสียหายของหอป้องกัน <coughs> น่าจะตีแรงอยู่นะ ตัวหอป้องกันตัวนี้ ในอัตราที่กำหนดก็ตามที่เกมเขากำหนดนะครับ ถ้าจะ ทำลายหอป้องกันเนี่ย เราต้องจำ จำกัดจอมมารไปก่อนนะครับ ซึ่งผมว่าน่าจะเป็นไอตัวม่วงๆเนี่ยแหละ ไอตัวน้ำม่วงน้ำเงินน้ำเงินเนี่ยที่อยู่ตรงกลางสองตัวเนี่ย เราต้องตีตัวนี้ให้ตายก่อน แล้วถึงจะตีป้อมมันได้นะ โอเค ข้อมูลแผนที่ก็ประมาณนี้นะครับ อ่า แล้วผมลืมอธิบายเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยง มันมีสัตว์เลี้ยงดัดแปลงมานะครับ ซึ่งเราต้องหา ชิ้นส่วนของ ตัวนั้นๆนะครับ เพื่อที่จะแลกเป็น สัตว์เลี้ยงเสือเขี้ยวดาบนะครับ ตัวนี้ผมว่าค่อนข้างเท่เลยนะ ผมเห็น คนใส่นี่ก็เท่เหมือนกันนะ ถ้าเราจะหาหินสัตว์เลี้ยงได้จากที่ไหนก็ คงต้องเป็น ตรงภารกิจรองนะครับ เราต้องไปเข้าคัมภีร์ S คัมภีร์อะไรพวกนี้เราก็จะได้เป็นกล่อง อัญเชิญ สัตว์เลี้ยงนะครับมา แล้วเราก็เปิดใช้มันก็จะสุ่มว่าเราจะได้ตัวอะไรบ้างนะ ถ้าสุ่มได้ตู่นี่มีฮาเลยนะครับเนี่ย ตู่ไหนล่ะครับ ตู่หมาข้างบ้านครับ หมาข้างบ้าน เห่าทั้งวันทั้งคืนเลย ผมก็ว่าจะเอาก้อนหินปาสักทีนึง โอเคครับผม และสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็คร่าวๆกิจกรรมก็จะมีประมาณนี้นะครับ และเดี๋ยว ถ้ามีอะไรเพิ่มเติมมา เดี๋ยวไว้ผมจะมาอธิบายในคลิปวิดีโอหน้านะครับ และถ้าท่านผู้ชมคนไหนสงสัยหรือ ไม่เข้าใจอะไรตรงไหนเนี่ย คอมเมนต์เข้ามาถามได้นะครับ จะไปหาคำตอบมาตอบให้นะครับ และสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอพอไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ไว้เจอกันวิดีโอหน้า อย่านอนดึกนะครับทุกคน อย่าเอาเยี่ยงอย่างผมนะ ถึงผมจะนอนน้อย แต่ผมก็ไม่เต็มร้อยนะ โอเคครับ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ ถ้าหากท่านผู้ชมชอบเนี่ย ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ และถ้าไม่อยากพลาดคลิปต่อไป อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ มาเจอกันในสงครามฝ่ายได้นะครับ ไปแล้วครับ บาย
Bring back the summer.